อัปเดตข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรอบค่ำประจำวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในข่าวรอบค่ำประจำวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมครับ รอบค่ำวันนี้ครับเรามาอัปเดตเรื่องตลาดซื้อขายของทีมกันเหมือนเช่นเดิมกับข่าวแรกของแอนโทนีปีกตัวเก่งของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมครับโดยจากรายงานล่าสุดของทางฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับได้ออกมาเผยว่าเอเย่นของแอนโทนีครับพร้อมใช้นักเตะในความดูแลของเขานะย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ และก็ต้องการให้อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมเปิดโต๊ะเจรจากับทัพปีศาจแดงให้ไวที่สุดด้วยครับ อย่างไรก็ตามนะครับณตอนนี้ดีลของแอนโทนีฟาบริซิโอ โรมาโนก็เผยว่ายังไม่มีอะไรคืบหน้ามากไปกว่านี้ครับ ซึ่งอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมเองก็ต้องการหาตัวแทนของแอนโทนีให้ได้ก่อน ส่วนทางฝั่งแมนยูไนเต็ดเองก็ต้องการทราบสถานการณ์ของคริสเตียโนโรนัลโดด้วยว่าจะเอายังไงกับทีมครับ จะอยู่หรือว่าจะไปกันแน่ มาที่ดีลค้างคาอย่างดีลของแฟรงกี้เดยองกันบ้างนะครับ วันนี้ก็มีรายงานอัปเดตจากฟาบริซิโอ โรมาโนนะครับเผยว่าเชลซีแสดงความสนใจแฟรงกี้เดยองเป็นเรื่องจริงครับ แต่พวกเขาก็ทราบดีว่าแมนยูไนเต็ดน่ะได้ทำข้อตกลงกับบาร์เซโลนาไปแล้ว แต่ทว่าตัวนักเตะยังต้องการอยู่ที่สเปนต่อครับ ซึ่งตอนนี้เชลซีจะไม่มีการยื่นข้อเสนอไปแข่งกับทางทัพปีศาจแดงนะครับในดีลของแฟรงกี้เดยอง จนกว่าตัวนักเตะน่ะจะมีความคิดย้ายออกจากสเปน นอกจากนี้ครับโรมาโนยังทิ้งท้ายไว้ว่าแมนยูไนเต็ดไม่มีแผน A B C หรือว่า D นะครับ หากว่าต้องช่วยในตัวแฟรงกี้เดยองจริงๆ เพราะว่าทุกแผนของแมนยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์นี้สำหรับแดนกลางนะครับ ก็คือต้องได้ตัวแฟรงกี้เดยองมาร่วมทีมให้ได้ครับ มาที่ดีลต่อไปครับกับกองกลางของ เป เอส เช ก็คือเลอันโดเปเรเดสนะครับ วันนี้รายงานจากโรมาโน่ครับเผยว่ามีการเสนอให้นักเตะนั้นได้เจรจากับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่จนถึงตอนนี้ครับยังไม่มีความคืบหน้าใดทั้งสิ้นครับสำหรับดีลนี้ ไปที่ดีลการย้ายทีมของฟากุนโดเปลลิสตี้ปีกดาวรุ่งของทีมกันบ้างนะครับ วันนี้รายงานของทาง อี เอส พี เอ็น ของอุรุกวัยนะครับระบุว่าแมนยูไนเต็ดเตรียมพิจารณาปล่อยฟากุนโดเปลลิสตี้ยืมตัวอีกครั้งครับในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยมีซูเปอร์ลีกของโปรตุเกสและก็เวทีเกาโชเซเรียอาของอิตาลีนะครับเป็นจุดหมายปลายทางของปีกดาวรุ่งวัย ยี่สิบ ปีรายนี้ครับ เรามากันที่บทสัมภาษณ์ของเอริกเทนฮากครับหลังจากที่พาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคว้าชัย สาม เกมรวดเลยนะครับในเกมปรีซีซั่นไล่ตั้งแต่ชนะลิเวอร์พูล สี่ต่อศูนย์ ชนะเมลเบิร์นวิกตอรี่ สี่ต่อหนึ่ง แล้วก็ล่าสุดชนะคริสตัลพาเลซ สามต่อหนึ่ง นะครับซึ่งเทนฮากยอมรับว่าพอใจครับแต่ก็จะไม่เหลิงพร้อมระบุนะครับว่าทีมเนี่ยยังมีจุดปรับปรุงอีกเยอะเลยครับโดยเอริกเทนฮากนะครับได้พูดถึงเรื่องนี้ว่านี่มันเป็นเกมพรีซีซั่นและแม้ว่าเราทุกคนจะแฮปปี้ดีกับพัฒนาการที่เราได้เห็นกันแต่เราก็ยังมีจุดที่ต้องแก้ไขและก็ต้องทำงานอีกเยอะเลยล่ะ ประตูของมาคัสแรดฟอร์ดมาจากรูปแบบการเล่นที่สวยงามมันก็อย่างที่คุณว่านั่นแหละและผมก็เห็นด้วยนะว่าเราแย่งบอลในแดนคู่แข่งได้เยอะขึ้นแต่นั่นมันก็เป็นสิ่งที่เราเรียกร้องจากทีมอยู่แล้ว หลังจากนั้นครับนักข่าวก็ได้ถามเอริกเทนฮากว่ามีจุดไหนบ้างที่ทีมต้องแก้ไขเป็นพิเศษหรือไม่ครับโดยเอริกเทนฮากนะครับได้ตอบคำถามนี้ว่า มันเป็นเรื่องของเวลานะ หรือว่าเมื่อตอนที่เราเริ่มต้น pressing นั่นแหละ ผมเห็นได้ทันทีว่าทีมยังมีบางจุดที่ต้องแก้ไขให้ดีกว่านี้ได้ เพื่อที่เราจะได้กลายเป็นทีมที่เล่น pressing กันได้ดีมากกว่านี้ และอีกเรื่องนะ ในตอนที่เราได้ครองบอล คุณจะเห็นได้ว่าเมื่อเรานำคู่แข่ง สองต่อศูนย์ หรือว่า สามต่อศูนย์ ความเชื่อมั่นในทีมน่าจะเพิ่มขึ้นมากทันที เราสามารถเล่นแบบดึงเวลา และก็ควบคุมจังหวะการเล่นของเราได้ ประตู สองต่อศูนย์ สำหรับผมนะถือว่าสำคัญมาก และรูปแบบประตูที่เรายิงขึ้นนำ สองต่อศูนย์ ในเกมเมื่อวานนี้ได้ก็ยอดเยี่ยมมากๆด้วย หลังจากนั้นครับนักข่าวก็ได้ถามเอริกเทนฮากว่าได้คาดหวังกับ สาม แนวรุกของทัพปีศาจแดง ในการช่วยทีมเล่น pressing มากแค่ไหน โดยเอริกเทนฮากนะครับได้ตอบคำถามนี้ว่า ผมหวังว่าเราจะสามารถโน้มน้าวใจพวกเขาได้นะ เพราะว่าการเล่นของผมนะ่ะพวกเขาต้องทำงานกันหนักมาก ต้องวิ่งกันเยอะมากๆเลยล่ะ เวลาที่นักเตะแนวรุกยิงพลาด บางทีพวกเขาจะคิดว่ามันเป็นเรื่องของพลัง พวกเขาจึงมักจะออมแรงไว้ แต่นี่คุณก็ได้เห็นแล้วว่า ถึงแม้ทุกวันนี้พวกเขาจะต้องเล่นเกมรับเยอะก็ตาม แต่พวกเขาก็ได้รับรางวัลตอบแทนเป็นประตูเลยนะ เพราะพวกเราแย่งบอลกลับมาได้เร็วยังไงล่ะ ไม่มีทีมไหนหรอกอยากจะโดนทำลายเกมตั้งแต่แนวกองหลังนะ ผมคิดว่าถ้าเราทำแบบนั้นได้บ่อยๆ เราจะได้เปรียบคู่แข่งอยู่ตลอด แต่การที่เราจะทำแบบนั้นได้ ทุกคนในทีมจะต้องช่วยกันทุกคน เรามาต่อกันที่คอลัมน์ Exclusive ครับ กับประเด็นที่ว่าทำไมแมนยูไนเต็ดต้องดึงลิซานโดมาร์ติเนสเข้ามาร่วมทีม และทำไมกองหลังชาวอาร์เจนตินรายนี้ครับได้ฉายาจากเอริกเทนฮากว่านักรบครับ ด้วยความที่ลิซานโดมาร์ติเนสไม่ใช่นักเตะที่มีรูปร่างสูงใหญ่ จึงทำให้แฟนบอลหลายคนนะครับกังวลว่าเขาจะกลายเป็นบ่อในแนวรับของกองทัพปีศาจแดงหรือไม่ โดยเฉพาะกับการป้องกันลูกกลางอากาศ อย่างไรก็ตามครับออปต้าก็ได้เก็บสถิติไว้ว่านะครับในศึกเอเรดิวิชีหรือว่าลีกฮอลแลนด์เมื่อซีซั่นที่ผ่านมาลิซานโดมาร์ติเนสคือคนที่มีสถิติชนะลูกกลางอากาศมากที่สุดในลีกเลยครับที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หากนับเฉพาะนักเตะที่มีการดวลลูกโหม่งมากกว่า หนึ่งร้อย ครั้งขึ้นไปนะครับแต่จุดนี้ครับยังไม่ใช่จุดที่ยอดเยี่ยมของมาร์ติเนสนะครับเพราะว่ายังมีอีกสิ่งครับที่ยอดเยี่ยมมากๆของกองหลังรายนี้ก็คือการเข้าสกัดบอลของเขาครับด้วยเขามีค่าเฉลี่ยการเข้าสกัดบอลที่ดีถึง สามจุดหนึ่งสาม ครั้งต่อเกม เทียบกับบรรดากองหลังจากทั้ง ห้า ลีกใหญ่ยุโรปแล้ว ถือเป็นเปอร์เซ็นต์ท้ายที่ เก้าสิบเก้า เลยนะครับ หรือว่าคิดง่ายๆก็คือ หากมีกองหลังทั้งหมด หนึ่งร้อย คน ก็จะมีกองหลังที่ทำได้ดีกว่าเขาเพียงแค่หนึ่งคนเท่านั้นครับ ซึ่งในทีมแมนยูไนเต็ดเมื่อซีซั่นก่อนนะครับ คนที่มีตัวเลขเข้าสกัดบอลดีสุดก็คือแฮร์รี่แม็กไกวร์ทำไว้ที่ หนึ่งจุดสี่แปด ครั้งต่อเกม ส่วนราฟาเอลวารานทำได้ หนึ่งจุดสอง ครั้ง และก็วิกตอร์ลินเดเลิฟทำได้ ศูนย์จุดเจ็ดแปด ครั้งต่อเกมครับ นอกจากนี้ครับอีกจุดแข็งของลิซานโดมาร์ติเนสนะครับก็คือการมีส่วนร่วมกับการขึ้นเกมรุกของทีมครับ ทั้งการพาบอลขึ้นหน้าและก็การส่งบอล ซึ่งถือเป็นอีกสองเรื่องที่เขาเองก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยมไม่แพ้กันเลยครับ ด้วยการรวบรวมสถิติของฟุตบอลเรฟเฟอเรนซ์เมื่อซีซั่นก่อนนะครับได้เผยว่าลิซานโดมาร์ติเนสมีความแม่นยำในการส่งบอลมากถึง เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่งตัวเลขดังกล่าวนี้ครับเมื่อเปรียบเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ท้ายแล้วก็อยู่ที่ เก้าสิบเก้า อีกเช่นกัน อย่างไรก็ตามครับสถิติที่กล่าวมานั้นส่วนหนึ่งก็มาจากคำสั่งของผู้จัดการทีมด้วยนะครับว่าจะให้กองหลังมีส่วนร่วมกับเกมรุกของทีมมากน้อยแค่ไหนรวมถึงวิธีการเล่นเกมรับที่ก็ต้องมีการกำชับกันมาก่อนแล้วด้วยครับแต่การที่เอริกเทนฮากไฟเขียวให้ลิซานโดมาร์ติเนสทำสองอย่างนั้นได้ก็แปลว่าเขาเห็นแล้วว่านี่คือสไตล์การเล่นที่เหมาะสมสำหรับกองหลังรายนี้มากครับและที่สำคัญนะครับลิซานโดมาร์ติเนสเองก็ไม่ได้ทำให้เอริกเทนฮากผิดหวังด้วยครับด้วยการคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำปีของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมในซีซั่นที่ผ่านมาไปครองด้วยครับ ทั้งนี้ครับในวันที่สโมสรประกาศว่าได้คว้าตัวลิซานโดมาร์ติเนสมาร่วมทีมเป็นที่เรียบร้อยนะครับเอริกเทนฮากก็ได้กล่าวถึงลูกน้องรายใหม่แต่หน้าเดิมคนนี้ไว้ว่าเขาเป็นนักรบและผมคิดว่าแฟนบอลจะต้องชอบเขามากๆแน่เขาเป็นนักเตะที่มีทัศนคติที่ยอดเยี่ยมและก็รวมไปถึงมีสปิริตของนักสู้อยู่เต็มเปี่ยมด้วย เขาจะเข้ามาเติมความดุดันให้กับเกมของเราในทางที่ดีนะผมคิดว่าเราจะต้องการสิ่งนั้นอย่างแน่นอนนอกจากนี้แล้วเขาก็ยังเป็นกองหลังที่มีทักษะดีมากๆเขาสามารถเล่นกับลูกบอลได้ดีแถมเขายังเป็นนักเตะที่ถนัดเท้าซ้ายอีกด้วยสำหรับเรื่องความเข้าใจนะไอเดียหลายๆอย่างเขาทราบมันดีอยู่แล้วมันชัดเจนว่านั่นจะเป็นข้อได้เปรียบสำหรับเขาแต่เขาก็จะต้องปรับตัวด้วยประเทศใหม่สโมสรใหม่เพื่อนร่วมทีมใหม่หลายสิ่งหลายอย่างจะแตกต่างไปจากเดิมอย่างแน่นอน หากชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผมและอย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม